องค์ใด พระสัมพุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทธ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุท ผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจเนี่ยเป็นธรรมที่ควรละ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้เราละได้เสร็จแล้วเนี่ยนะละเสร็จแล้วเนี่ยนะเบื้องต้นละด้วยตทังคะปหานวิขำปนะปหานละด้วยสมถะและวิปัสสนาความเคียงคู่กันควบคู่กันแห่งสมถะและวิปัสสนานั่นแหละเป็นสมุจเฉทประหารแห่งคืออริยมรรคเนี่ยนะ เรียกว่าสมุจเฉทประหารเนี่ยก็ได้ทำกิจละได้อย่างแท้จริง มันละเสร็จแล้วเนี่ยนะผู้ที่จะละเสร็จแล้วจริงๆอ่ะก็ต้องละด้วยโสดาปัตติมรรคละด้วยสกทาคามิมรรคละด้วยอนาคามิมรรคและก็ละด้วยอรหัตตมรรคในชั้นต้นเนี่ยนะสมุทัยทั้งหลายต้องละด้วยสมถะและวิปัสสนาก่อน สมถะวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเนี่ยนะประชุมกันได้สี่ครั้งก็ ทำกิจละได้แล้วเนี่ยผู้ที่กำลังละอยู่ ผู้ที่กำลังละสมุทัยด้วยสมถะวิปัสสนาอยู่เรียกว่าเป็นพระเสขะผู้ที่ละสมุทัยได้เสร็จสิ้นแล้วเรียกว่าเป็นพระอเสขะเพราะสิกขาสามเนี่ยนะอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเพื่อการละสมุทัย อธิศีลเป็นเป็นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะอธิจิตสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอธิปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ถ้ากำลังละอยู่ก็เป็นเสขะพระเสขะก็คือสิกขาสามผู้มีสิกขาสามเรียกว่าพระเสขะผู้ที่เจริญสิกขาเหล่านี้จนละเสร็จสิ้นแล้ว อันนั้นแหละเป็นพระอเสขะเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องละอีกแล้วเพราะไม่มีเยื่อใยในสิ่งใดถ้าไม่พันกับสิ่งใดจะต้องละจากสิ่งนั้นไหมจะต้องตัดจากสิ่งนั้นไหมหมายความว่าถ้าไม่ถูกพันไว้กับอารมณ์ใดแล้วจะต้องตัดใจกับอารมณ์นั้นไหมบอกไม่จำเป็นเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนกับลมพัดทุกแห่งรู้ทุกแห่งแต่ว่าไม่ติดอยู่สักแห่งเดียวพระองค์เป็นเช่นกับลมเหมือนกับลมที่ไม่ติดอยู่กับตะข่ายฉันใดใจของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นพัดรับในขันธ์ห้าทุกชนิดแต่ไม่มีฉันทราคะเยื่อใยในขันธ์ห้าแม้แต่อย่างเดียวไม่มีเนี่ยนะไม่มีขันธ์ใดจะเป็นที่ตั้งแห่งความ ขัดเคืองของพระพุทธเจ้าไม่มีขันธ์ใดเป็นที่ตั้งแห่งราคะสำหรับพระพุทธเจ้าและไม่มีขันธ์เหล่าใดทำให้ใจของพระพุทธเจ้าลุ่มหลงงมงายเนี่ยนะคลั่งเพ้อด้วยอำนาจโมหะเป็นต้นไม่มีเพราะพระองค์ เรียกว่าละเยื่อใยในขันธ์ห้าเหล่านั้นอีกแล้วเนี่ยนะก็อันที่จริงเนี่ยนะคนที่วิจัยใคร่ครวญรอบรู้สิ่งนั้นจนละเอียดถี่ถ้วน อ่ะนะรอบรู้จริงๆอ่ะนะรอบรู้ในเรียกว่ารอบรู้ด้วยอำนาจปริญญาอย่างดีเยี่ยมเลยก็ไม่รู้จะมีเยื่อใยอะไรกับสิ่งใดอีกเนี่ยนะเรียกว่าเหมือนกับเอา ใครเคยเรียกเอากระสอบผุๆมามั่งกระสอบผุๆแล้วก็มาดึงเส้นใยดึงเส้นไหนมีกับมีแต่ใบผุดึงไปจนหมดแล้วมันก็มีแต่กองขยะกองอยู่เท่านั้นถามว่าจะเอาไป ใส่ไปเกะใส่ของใส่อะไรอีกต่อไปไหมยินดีที่จะเอามันก็ก็กระสอบผุผุชั้นใด ขันธ์ห้าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นขันธ์ห้าก็คือขันธ์ผุผุเท่านั้นเองแต่ความที่เรียกว่าไม่ได้วิจัยให้มันดีเพียงพอก็เลยนึกว่ามันไม่รู้จักผุเนี่ยนะมันก็เลยเหมือนกับโอ้ใช้งานอีกนานแต่จริงๆมันก็คือของผุผุแต่ของถ้าผุผุเนี่ยเขาเรียกว่าเปื่อยกับเน่าเนี่ยนะผุเสร็จก็เปื่อยเปื่อยแล้วก็เน่า ทั้งผุทั้งเปื่อยทั้งเน่าก็เลยมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆแต่ก็เนื่องจากว่าไม่เคยรอบรู้แล้วก็ไม่ได้เคยคิดจะตัดฉันทราคะอะไรมันจะผุมันจะเปื่อยมันจะเน่าก็ดูแลมันไปเนี่ยนะอันนั้นก็ทำยังไงได้มันของเราเขาว่างั้นนะนะยังของเราอีกนะขนาดมันเลวร้ายโหดร้ายขนาดนั้นนะของเรา ของเราโอ้ยโทษของวัตตะก็ของเรา ถามว่าของไหนที่มันนำมาซึ่งน้ำตาสิ่งนั้นยังจะเรียกว่าของเราอีกหรือ ของเหล่าไหนที่จะนำให้มันตกนรกยังบอกว่าสิ่งนั้นคือของเราอีกไหมของเหล่าไหนที่จะนำมาซึ่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสยังอยากเรียกของสิ่งนั้นว่าเป็นของเราอีกหรือเนี่ยนะก็เพราะว่าแหมไอ้เยื่อใยนี่มันอะไรจะเท่านั้นเนี่ยมีอีกแล้วเนี่ยนะอะไรจะเท่ากับความเยื่อใยพระองค์ก็ตัดได้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะ ถามว่าเพราะอะไรนะ มีอะไรหนอ อะไรเป็นที่ตั้งให้พระองค์ตัดสิ่งเหล่านี้ได้ อะไรเป็นเป็นเป็นตัวยืนยันว่าพระองค์ตัดใจจากขันธ์ห้าได้แท้จริงเอาอะไรเป็นเครื่องวัด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธ ก็เนื่องจากเห็นพระนิพพานนั่นแหละจึงตัดอาลัยอาวรณ์ในขันธ์ห้าอย่าไปคิดโอ้ยมันเลวจริงๆว่าต้องตัดต้องตัดต้องตัดจะต้องตัดต้องตัดเออถ้าตัดแล้วเอาใจไปวางไว้ที่ไหนอะนะใช่ไหมถ้าหากว่าไม่รู้จักพระนิพพานอย่าคิดนะบอกว่าทำเป็นเบื่อแกล้งเบื่อที่ไหนได้มันก็อยากนั่นแหละเนี่ยนะถ้าไม่รู้จักพระนิพพานเป็นที่อิ่มแท้เนี่ยนะยังไงก็ พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดที่ยังไม่ได้สุขในพระนิพพานอย่าคิดนะว่าจะไม่เอาสุขในขันธ์ห้า ยังไงคือสัตว์ทั้งหลายมันเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นที่ติดข้องอะนะอยากมีความสุขอะทีนี้ถามว่าถ้ายังข้องในขันธ์ห้า มันก็ไม่ได้สุขจากพระนิพพานผู้ที่ตรัสรู้พระนิพพานแล้วก็ตัดเยื่อใยอาลัยอาวรณ์สุขที่มีในขันธ์ห้าเนี่ยนะมันก็แทงตลอดนิโรธนั่นแหละทุกขนิโรธนั้นควร ทำให้แจ้งคือพระนิพพานนั้นควรทำให้แจ้งพระนิพพานนั้นพระองค์ก็ทำให้แจ้งแล้ว มี พระนิพพานไหนบ้างที่เรียกว่าพระองค์เนี่ยทำพระนิพพานให้แจ้งได้จากสังขารทุกชนิด พิจารณาเห็นผมและแทงตลอดพระนิพพานพระองค์ก็ทำได้พิจารณาเห็นขนพระองค์ก็แทงตลอดพระนิพพานได้พิจารณาเล็บเสร็จแล้วก็แทงตลอดพระนิพพานได้พิจารณาหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณพระองค์ก็แทงตลอดพระนิพพานได้เพราะพระนิพพานเนี่ยนะไม่เรียกว่าที่สุดแห่งอะไร ธรรมะที่ดับผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธรรมะที่ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อพระองค์พิจารณารูปพระองค์ก็ดับรูปได้เมื่อพิจารณาเวทนาพระองค์ก็ดับเวทนาได้เมื่อพระองค์พิจารณาสัญญาพระองค์ก็ดับสัญญาได้พิจารณาสังขารก็เข้าถึงความดับสังขารพิจารณาวิญญาณก็เข้าถึงความดับวิญญาณพระองค์จึงบอกว่ารูปเหตุเกิดของรูปความดับรูปอันนั้นนี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธแต่พูดอีกสำนวนหนึ่งเลยก็นี้รูปนี้ความเกิดแห่งรูปนี้ความดับแห่งรูป มันพระองค์รู้จักรูปคืออะไรเหตุเกิดของรูปคืออะไรและความดับรูปคืออะไรเพราะพระองค์รู้ความดับรูปพระองค์จึงไม่ต้องการสร้างรูปและก็จึงไม่สร้างรูปเนี่ยนะก็เนื่องรู้จักรูปอย่างดีรู้จักเหตุเกิดแห่งรูปเป็นอย่างดีพระองค์จึงดับรูปได้อย่างสนิทเนี่ยนะก็ไม่รู้จะสร้างรูปไปทำไมเนี่ยนะ ว่าอะไรจะเป็นภาระเท่ากับขันธ์ห้าไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะ ภาระจริงๆนะมันวุ่นวายมันทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องมันเป็นเรื่องกับขันธ์ห้านี่เลยเพราะมีขันธ์ห้าจึงมีทุกข์เนี่ยนะ เมื่อใดเนาะจะพ้นจากขันธ์ห้าเนี่ยนะ พ้นจากอะไรก่อนมาก็พ้นจากความคิดตัวนี้ก่อนนะนะถ้าความคิดมันอยู่กับขันธ์ห้าใช่ไหมก็ให้มันพ้นเลิกพ้นดับขันธ์ห้าดับโดยเฉพาะไอ้ตัวความคิดนี่เลวร้ายมากกว่างั้น เวทนาสัญญาสังขารอยู่ที่ไหนก็อยู่กับความคิดมันคิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็คือรูปวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความคิดก็คือรูปนั้นก็เบื่อหน่ายความคิดเบื่อหน่ายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ นั่นแหละทุกขนิโรธพระองค์บอกว่าดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจพระองค์ก็ทำให้แจ้งแล้วโดยประการใดๆพระองค์ก็ทำเสร็จสิ้นแล้วพันพระองค์เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากตรัสรู้เป็นต้นมาเนี่ยนะ พระองค์มีใจน้อมไปในพระนิพพานโดยส่วนเดียวแม้กระทั่งว่ากำลังแสดงธรรมอยู่ระหว่างแสดงธรรมก็เข้าพระสมาบัติแสดงจบก็เข้าพระสมาบัติก่อนแสดงธรรมก็เข้าพระสมาบัติหลังแสดงธรรมก็เข้าพระสมาบัติเดินก็เข้าพระสมาบัติได้นั่งก็เข้าพระสมาบัตินอนก็นอนเข้าพระสมาบัติก็คือ น้อมไปใน อสังขตธรรมที่เรียกว่าพระนิพพานธรรมเป็นที่ดับทุกข์เนี่ยนะเอาถามว่าในท่ามกลางอากาศที่มันร้อนระอุเป็นร้อยร้อยองศาเนี่ยนะ แล้วมันมีห้องแอร์เย็นสบายเนี่ยนะ ถามว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนเอา พระพุทธเจ้ามองเห็นขันเหล่าไหนที่มันเย็นมั่งไม่มีสำหรับพระพุทธเจ้ามีแต่ขันที่เป็นของร้อนถามว่าพระองค์จะหลีกไปที่ไหนอ่ะก็หลีกไปหาธรรมที่เย็นคือพระนิพพานเป็นธรรมที่ที่เย็นเนี่ยเรียกสีติภาวะเนี่ยนะเป็นธรรมที่เย็นหรือสันติภาวะธรรมที่สงบพระองค์ก็หลีกไปหาพระนิพพานโดยส่วนเดียวจะอยู่ในท่ามกลางมันยังไงก็คือความร้อนที่มันร้อนระอุพระองค์ก็หลีกไปหาธรรมที่เย็นขันธ์ห้าเป็นของร้อนพระนิพพานเป็นของเย็น บอกว่าขันธ์ห้าเป็นเหมือนกับความมืดมิดเนี่ยนะถ้าถามว่าอยู่ในโลกที่มืดมิดกับ ในโลกที่สว่างไสวเนี่ยถามว่าจะเราที่จะเลือกอยู่แบบไหน ก็ต้องเลือกไปหาที่สว่างไสวฉันใดพระองค์เนี่ยเห็นภัยเห็นพิษเห็นทุกข์เห็นโทษของขันธ์ห้าโดยแง่มุมต่างๆโดยประการต่างๆใจของพระองค์ก็หลีกไปหาแต่พระนิพพานแล้วก็หลีกได้สำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นเห็นอะไรพระองค์ก็หลีกได้สำเร็จเรียกว่ากลับใจได้ทุกเรื่องไอ้กลับใจได้ในทุกเรื่องเรียกว่าวิวัตตะ เรียกว่าวิวัตตะก็คือกลับใจได้เนี่ยนะก็คือกลับใจจากขันธ์ห้าได้ทุกขันธ์เนี่ยนะกลับใจได้หมดแล้วกลับใจจากใจได้ด้วยเอาแต่ไม่ได้เพราะไม่ได้แบกใจไว้นะก็กลับใจจากใจก็ไม่ได้ถือว่าใจเพราะก็ถือว่าใจก็เป็นขันธ์ห้าอีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่ากลับใจจากใจก็เลยไม่มีใจใดพัวพันในใจใดเลยก็เห็นว่าใจเป็นธรรมที่ควรหลีกออกโดยส่วนเดียวก็หลีกสำเร็จถามว่าหลีกด้วยอะไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจกิจที่ทำดังกล่าวไปแล้วทำด้วยธรรมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยนะอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แหละเรียกว่านิยานิกธรรมธรรมที่นำออกคือพระองค์เนี่ยสมบูรณ์ด้วย องค์มรรคหรือสมบูรณ์ด้วยสมถวิปัสสนาผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสมถวิปัสสนาเท่านั้นแหละจึงหลีกออกได้ จึงกลับได้กลับจากวัฏฏะได้นะจึงเปลื้องได้ สมุทัยที่อาลัยอาวรณ์ในขันธ์ห้าเปรียบเหมือนหนี้หนี้ชนิดที่เรียกว่ามันพัวพันผูกพันพัวพันทั้งเรียกว่ามันไม่รู้จะพันยังไงอีกแล้วเนี่ยนะอริยมรรคก็เหมือนกับอริยทรัพย์ที่มาถอนหนี้ได้เสร็จสิ้นเลยเนี่ยพระพระพุทธเจ้าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์อริยทรัพย์อริยมรรคก็คืออริยทรัพย์ นะพระองค์สมบูรณ์ด้วยอริยมรรคอริยมรรคก็คืออริยทรัพย์ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสักกะคือผู้สมบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์คือพระองค์มีอริยทรัพย์คือสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และองค์มรรคพระองค์มีจ่ายพอที่จะ ไม่ต้องถูกลงโทษเนี่ยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณฉุดพระองค์ไปไม่ได้ เนี่ยนะเพราะพระองค์จ่ายด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือพระองค์สมบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์เนี่ยนะเป็นคุณธรรมนำออกจากทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าโอ้ยเห็นโทษในทุกข์เหลือเกินรู้แล้วว่าทุกขสมุทัยนี่เลวร้ายมากนำมาซึ่งกองทุกข์ทุกขนิโรธเย็นเหลือเกินตั้งจิตไว้เถอะว่าจะต้องเจริญในธรรมที่ควรเจริญถ้าไม่มีคุณธรรมเพียงพอที่ออกไม่ได้หรอกนั้นอริยมรรคเนี่ยแหละ เป็นธรรมที่ควรเจริญพระองค์บอกว่าเจริญเสร็จแล้ว ทุกทุกเรื่องนะนะจักขุนิโรธคามินีปฏิปทาพระองค์ก็มี อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเนี่ยนะเรียกว่าเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่จะนำออกจากทุกข์มีอารมณ์อะไรมั่งที่พระองค์เจริญมรรคแปดไม่ได้ ของเรามีอะไรมั่งที่เจริญมรรคแปดได้มั่ง ตรงกันข้ามเลยนะเอ๊ะเห็นอะไรแล้วมันมีมรรคแปดได้มั่งเนี่ย เออเนี่ยเห็นเห็นสีเออสัมมาวะสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะเฮ้ยหามยากแท้เนี่ยนะนะตรงกันข้ามมิจฉาทิฏฐิมั่งนะนะ ถามว่าสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิมันต่างกันยังไงบอกว่าคุณเห็นอะไรปั๊บนึกถึงกรรมสกตาก่อนไหม ไม่ยังไงนะ มีแต่คนโน้นมาหาคนนี้คนนี้จะไปหาคนโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอ้าแล้วสัมมาทิฏฐิข้อไหนถ้าคิดอย่างนี้บรรลุนั้นบรรลุกันนานแล้วเนี่ยนะ ไม่พันสัมมาทิฏฐิมีไหมเนี่ยนะมันพระองค์เนี่ยเจริญมรรคแปดได้กับทุกเรื่องถามว่าอารมณ์อะไรบ้างที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งสมถะวิปัสสนาของพระพุทธเจ้ามีไหมไม่มีเพราะพระองค์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอริยมรรคเนี่ยนะสมบูรณ์ด้วยข้อปฏิบัติที่นำออกไปจากทุกข์คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเรียกว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเพราะพระองค์เป็นผู้มีข้อปฏิบัติ แต่ที่มีข้อปฏิบัติอย่างเนี้ยเพราะพระองค์ตั้งใจไว้เพื่อการปฏิบัติเรียกว่าผู้สมบูรณ์ด้วยปณิธิผู้สมบูรณ์ด้วยการตั้งข้อปฏิบัติเป็นผู้ตั้งไว้เพื่อการปฏิบัติแล้วก็แสวงหาการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เพิ่งแสวงหาแสวงหามานานเต็มทีและแสวงหาข้อปฏิบัติเนี่ยนะว่าจะปฏิบัติยังไงจึงจะนำออกจากทุกข์ปฏิบัติอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ปฏิบัติอย่างไรจึงจะรอบรู้ในกองทุกข์ปฏิบัติอย่างไรจึงจะดับเหตุแห่งทุกข์ปฏิบัติเช่นใดเนี่ยนะจึงจะนำออกไปจากทุกข์เนี่ยนะปฏิบัติเช่นใดจึงจะเข้าถึงธรรมะที่ดับทุกข์เนี่ยนะซึ่งพระองค์ก็ลองทุกประเภททุกชนิด ถ้าจะคนจะกล่าวด้วยกามสุขพระองค์ก็เคยนะกามสุขพระองค์บอกว่าปราสาทของพระองค์มีสามหลัง อยู่ได้สามฤดู เนี่ยนะมีแต่คนดูแลที่งดงามหมดเลยว่างั้นเถอะทุกอย่างเป็นไปตามความปรารถนาหมด อันนะถ้าพูดถึงกามสุขถามว่าใครได้รับการบำรุงบำเรอเท่าท่านมั่งบอกไม่มี ถ้าพูดถึงคนที่ทุกข์ทุกข์ที่สุดทุกข์ถึงขนาดเรียกว่า โอ้โห เรียกว่าหายใจปั๊บเป็นลมเลยเนี่ยนะสลบฟื้นขึ้นมาได้ลูบท้องถึงหลังลูบหลังถึงท้องเนี่ยนะ เรียกว่าอุจจาระเหมือนกับอะไรนะเมล็ดอะไรเมล็ดดำๆแค่นั้นนะที่มันถ่ายออกมาตาเนี่ยมันลึกเข้าไปเนี่ยนะแล้วก็ลูบตัวปั๊บขนเนี่ยหลุดเลยเรียกว่าขนมันเน่าอ่ะมันขาดอาหารนะหลุดปั๊บลูบตัวปั๊บขนหลุดเรียกว่ามหาปุริสลักษณะไม่รู้หายไปไหนก็เหลือแต่ว่าชายคนหนึ่งที่เหลือแต่โครงกระดูกเดินได้เท่านั้นเองเนี่ยนะ ก็บอกว่าทุกขนาดนั้นพระองค์ก็เคยทำเจ็บปวดชนิดที่เรียกว่าปวดหัวถึงว่ามันเกือบจะระเบิดอยู่แล้วถ้าพูดแบบภาษาเราก็บอกแทบระเบิดอยู่แล้วเนี่ยนะ ส่วนไหนมั่งที่ไม่เคยเจ็บปวดไม่มีสุดยอดของผู้ที่ทุกข์ที่สุดเท่าที่เรียกทุกข์นะก็เลยเรียกว่าทุกขกิริยาถ้าใครทำต่อจากนี้นิดเดียวตาย ก็เรียกว่าสุดยอดของคนทุกข์อยู่แล้วเนี่ยนะไม่มีอะไรจะทุกข์ขนาดนี้อีกแล้ว สุขที่สุดก็บอกว่าสุขสุดๆอยู่แล้ว อันนี้พูดแบบทั่วๆไปมันก็ไม่ใช่อีกว่าข้อปฏิบัติที่จะนำออกจากทุกข์พระองค์มาเลือกเฟ้นเห็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยนะเลือกเฟ้นในสมัยนั้นที่คนเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิท่านหาได้ยังไงเนี่ยอันนี้น่าอัศจรรย์มาก ท่านเลือกเฟ้นหาข้อปฏิบัติที่นำออกจากทุกข์แล้วท่านแยกว่าเออเนี่ยทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะสมุทัยมันเป็นอย่างนี้นะนิโรธเป็นอย่างนี้ข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้คิดได้เองในท่ามกลางคนสมัยนั้นสมัยนี้ก็ว่าเออธรรมจักรใครท่องได้บ้างนะเอาแค่จำได้ก่อนยังยาก แล้วถามว่าคนที่จำได้แล้ววันหนึ่งคิดกี่ครั้ง ก็เวลาเขานิมนต์ไปสวดก็สวดสักทีนึงนะแค่นี้นะแล้วคนที่สวดถามว่าเคยเอามาตรึกไหมทุกคำทุกคำทุกคำแล้วคนที่ตรึกบ่อยๆและเจริญตามนั้นไหมถือว่าธรรมจักรเป็นข้อปฏิบัติไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าปฏิบัติตามธรรมจักรแล้วพระองค์บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสาวกถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ล่ะเป็นไปได้ไหมใครที่คิดว่าตัวเองจะถือเอาธรรมจักรเป็นข้อปฏิบัติบ้างนั่นแหละคือสาระสำคัญที่สุดนะว่าจะถือเอาธรรมจักรเป็นข้อปฏิบัติไหม พระองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้มีรอบสาม รอบสามก็คืออะไรรอบสัจจญาณกิจญาณและกตญาณเนี่ยนะ อริยสัจนี้มีสี่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นสัจจญาณก็คือนี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เพราะฉะนั้นสัจจญาณเนี่ยนับหนึ่งรอบแล้วก็มีอาการสี่อย่างกิจญาณก็คือกิจของทุกข์ควรกำหนดรู้กิจของสมุทัยควรละกิจของนิโรธควรทำให้แจ้งกิจของอริยมรรคควรเจริญเนี่ยนะ รอบอันนี้กิจญาณก็ถือว่าหนึ่งรอบแล้วมีกิจมีอาการสี่ก็คือทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละเป็นต้นอันนี้ก็คือหนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วก็มีอาการสี่ แล้วก็กตญาณเนี่ยนะทุกข์ ทุกข์กำหนดรู้แล้วสมุทัยละแล้ว นิโรธทำให้แจ้งแล้วมรรคเจริญแล้วเนี่ยนะ รอบที่หนึ่งสัจจญาณรอบที่สองกิจญาณรอบที่สามกตญาณแต่ละรอบมีอาการสี่ อริยสัจสี่เหล่านี้มีรอบสาม รอบสามคือรอบของสัจจญาณกิจญาณและกตญาณ อาการสิบสองก็คืออาการสิบสองก็ทุก ทุกขสัจมีสามเนี่ยนะ ทุกทุกควรกำหนดรู้ทุกเรากำหนดรู้เสร็จแล้วสมุทัยสมุทัยควรละ สมุทัยเราละเสร็จแล้วนิโรธทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธควรทำให้แจ้งทุกขนิโรธเราก็ทำให้แจ้งแล้วอริยมรรคเนี่ยนะ อริยมรรคควรเจริญอริยมรรคเราก็เจริญเสร็จแล้วก็เรียกว่าสามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สี่คืออริยสัจสี่ สามก็คือ รอบสามเนี่ยนะรอบสามในอริยสัจสี่ก็เป็นสิบสอง ถ้าปัญญาที่ทำกิจอย่างนี้เนี่ยนะยังไม่หมดจดดีแปลว่ายังมองอยู่ยังไม่หมดจดก็แปลว่ามันยังมัวมองยังเศร้ามองยังหม่นมองยังไม่ผ่องแผ้วยังไม่จริงอ่ะนะเพียงใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรายังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น ถ้าไม่รู้จริงอย่างนี้นะบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นพระพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เมื่อใดแลปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่มีรอบสามอาการสิบสองอย่างนี้หมดจดดีแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้นเราจึงยืนยันได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์อันหนึ่งปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราอันนี้ปัจเจเวคขณญาณเนี่ยนะว่าความพ้นวิเศษของเราเนี่ยกลับไม่กำเริบอรหัตผลของพระองค์ไม่กำเริบอีกแล้ว อายะมันตินัตถิชานิปุณพโวชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาตินี้เป็นที่สุดนะนะถือว่าการปฏิสนธิที่ที่เกิดในพระครรภ์ของพระนางมหามายาเนี่ยเป็นสุดแล้วจบแล้วปฏิสนธิในภพใหม่ในกามภพรูปภพอรูปภพไม่มีอีกต่อไปไม่ต้องค้นหาพระพุทธเจ้าที่ที่ที่ไหนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหาไม่พบแล้ว ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในกิจในความเป็นพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะพันพระองค์ก็เอาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นลักษณะประโยคบอกเล่า ว่าพระองค์ตรัสรู้อะไรเนี่ยนะพระองค์พระองค์ปฏิบัติอย่างไรก่อน พระองค์ไม่ปฏิบัติอะไรคือไม่ปฏิบัติกามสุขัลลิกานุโยคไม่ปฏิบัติกามสุขัลลิกานุโยคพระองค์ไม่ทำอย่างนั้นหรอกมันไม่ไม่ไม่ได้ดีจริงอะไรหรอกแบบนั้นถามว่าพระองค์ทำอะไรล่ะพระองค์ก็ปฏิบัติตามมรรคแปดถามว่าเมื่อพระองค์ปฏิบัติตามมรรคแปดพระองค์รู้อะไรบอกรู้อริยสัจแล้วอริยสัจรู้อย่างไรก็รู้ด้วยการกำหนดรู้ด้วยการละด้วยการทำให้แจ้งด้วยการเจริญและกิจเหล่านั้นก็ทำเสร็จแล้วเมื่อทำกิจเหล่านี้เสร็จแล้ว เรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ที่เรียกว่าสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเพราะทำกิจเหล่านี้เสร็จสิ้นแล้วเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไวยากรณภาสิทธินี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยนะ ปราศจากธุลีดวงตาเห็นอริยสัจธรรมที่ปราศจากธุลีคือราคะเป็นต้นปราศจากมลทินคือความเศร้าหมองด้วยราคะเป็นต้นได้เกิดขึ้นแล้วแก่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมอันนี้คือโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือขันธ์ห้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะสมุทัยเนี่ยทำให้เกิดขึ้นขันธ์ห้าเหล่านั้นเนี่ยนิโรธธรรมังเนี่ยนะยังกินจิสมุทยธรรมังยังกินจิก็คือยังกินจิเนี่ยสิ่งใดตัวนั้นหมายถึงขันธ์ห้าสมุทยธรรมังก็คือทุกขสมุทัยเนี่ยทำให้เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมังสัพพังก็คือทั้งหมดนั้นน่ะนะนิโรธธรรมังก็คือนิโรธก็คือความดับสิ่งนั้นน่ะถ้าแทงตลอดนิโรธแล้วสิ่งนั้นก็ดับ ทุกข์ก็ดับขึ้นเนี่ยนะก็มีอะไรมีทุกข์ เหตุเกิดของทุกข์และก็ความดับทุกข์ โสดาปฏิมรรคเนี่ยเห็นว่านี้ทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกข์ดับไปเพราะอย่างนี้เนี่ยนะก็ด้วยธรรมจักษุของท่าน ก็คือ พูดแบบภาษาเราก็บอกว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นด้วยหมดเลยเนี่ยนะเห็นด้วยหมดเลยไม่คัดค้านเข้าใจตามนั้นเลยแล้วก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดถึงอ่ะหมายถึงอะไรเนี่ยเห็นหมดเลยไม่มีข้อสงสัยก็ว่างั้นถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเราไม่มีความสงสัยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดเลยแม้แต่คำเดียว เห็นพระพุทธเจ้าพุทธรัตนะว่าพระองค์ตรัสรู้อย่างนี้ธรรมรัตนะคือคำสอนเหล่านี้แล้วก็พระสงฆ์ก็คือท่าน เป็นพระอริยเจ้าเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีเนี่ยนะก็คือผู้ที่เห็นพระนิพพานเนี่ยนะตรัสรู้ตามที่พระพุทธเจ้าเห็นตามที่พระพุทธเจ้าตรัสทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าเห็นเองสาวกเห็นตามเห็นเห็นอะไรแต่ว่าเห็นอริยสัจนะไม่ใช่เห็นด้วยตาเนื้อทั่วไปไม่ใช่แต่เห็นด้วยโสดาปัตติมรรคเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้เจริญแบบ เจริญตามพระพุทธเจ้าเนี่ยนะปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอน ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักรเรียกว่าธรรมะก็คืออริยสัจธรรมจักรก็แปลว่าหมุนการหมุนอริยสัจธรรมให้เป็นไป หมุนวิธีกำหนดรู้ทุกข์หมุนวิธีละสมุทัยหมุนวิธีการทำนิโรธให้แจ้งหมุนวิธีการเจริญอริยมรรคเขาเรียกว่าประกาศศาสนจักรเนี่ยนะก็คือการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งนั้นด้วยศีลสมาธิและเจริญปัญญานั่นแหละเรียกว่าธรรมจักรพรหมจักรให้เป็นไปแล้วปวัตตะแปลว่าปวัตติเนี่ยนะเป็นไปแล้วเนี่ยนะ เหล่าภูมิเทวดาก็บรรลือเสียงเลยนะเสียงก็ดังสนั่นขึ้นมาว่านั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตพระนครพาราณสีอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ ใครๆในโลกเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือคือคือเปลี่ยนแปลงไม่ได้บอกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์ไม่ทุกข์จริง สิ่งที่พระองค์บอกว่าเหตุแห่งทุกข์ไม่ใช่เหตุแห่งทุกข์จริงนิโรธก็ไม่ใช่ของจริงอริยมรรคก็ไม่ใช่ของจริงไม่มีใครพูดได้ ไม่ว่าจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดาคนที่เข้าใจตามนั้นแล้วปฏิวัติไม่ได้ แต่คนเขลาคนตาบอดหูหนวกทั้งหลายเนี่ยปฏิวัติได้เพราะไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะคนเหล่านี้เอาเป็นประมาณไม่ได้แต่หมายตรงนี้หมายถึงว่า ใครที่เข้าใจหลักการเข้าใจกฎเกณฑ์เข้าใจข้อปฏิบัติเห็นอย่างที่พระพุทธเจ้าพูดทุกอย่างเนี่ยนะ แล้วเอาออกมาค้านเลยนะดึงออกมาเลยนะครับถ้า เขาบอกว่าอะไรนะคนที่วิจารณ์พระไตรปิฎกโดยที่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกเอาเป็นประมาณได้ไหม แต่ถ้าหากว่าอ่านทุกพยัญชนะจำได้หมดทำตามได้หมดปฏิบัติตามได้หมดแล้วดึงมาเลยว่ามันพลาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไล่ทุกว่ามันผิดพลาดไอ้ที่ถูกควรจะเป็นอย่างนี้ถ้าชี้แจงได้ขนาดนั้นเรียกว่ารู้จริงใช่ไหมแต่นี่ไม่มีใครแบบนั้นโดยมากก็บอกว่าไม่รู้จริงเก็บบางคำแล้วก็มั่วมั่วนิ่มนิ่มไปงั้นแหละถ้าอย่างนั้นเอาเป็นประมาณไม่ได้ก็เลยบอกว่าธรรมจักรไม่มีใครปฏิวัติได้เนี่ยนะสำหรับคนที่ฟังธรรมจักรเข้าใจนะจะปฏิวัติไม่ได้แต่คนไม่เคยฟังธรรมจักรแล้วก็ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องก็มันปกติมันก็ไม่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยนะหูหนวกตาบอดปัญญาอ่อนอย่างนั้นเอาเป็นประมาณไม่ได้เนี่ยนะที่จริงอ่ะไม่มีปัญญาหรอกอย่าว่าอ่อนเลยถ้าอ่อนมันยังพอมีอยู่บ้างนะคนเขลาปราศจากปัญญาสิ้นดีปฏิเสธคำสอนของพระตถาคตเนี่ยนะ ก็บอกว่าเขามาบอกปรารถนาไว้อย่างนี้บอกว่าขอให้เราอยู่กันคนละฟากโลก นี่นะบอกว่าไม่รู้เขาว่าโลกกลมๆอ่ะนะเรายืนอยู่คนละข้างกันแล้วกันนะเพราะโลกมันกลมอ่ะนะโลกมันกลมเนี่ยยืนอยู่คนละฝั่งยืนอยู่คนละข้าง ไม่ต้องพบไม่ต้องเห็นไม่ต้องพบปะเจอเจอเนี่ยนะอวยพรให้ตัวเองทุกวันขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอย่าได้คบคนพาลเลยเนี่ยนะเพราะว่าคนที่ไม่เห็นอริยสัจนี่เขาเรียกบัณฑิตได้ไหม ไม่ได้ก็เป็นคนพาลแล้วคนที่เขาบอกว่าอ้าวไม่เห็นอริยสัจเนี่ยก็ไม่ว่าหรอกคนที่ปฏิเสธอริยสัจด้วยนี่สิหมอแหมมันมหาไม่รู้จะว่ายังไงอีกแล้ว ก็ เสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาเนี่ยนะขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขได้คบพระพุทธเจ้าเธอเนี่ยนะให้มีใจยินดีกับเนี่ยสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะขอรู้ตามขอเห็นตามขอพูดตามไม่รู้ไม่เห็นตามก็ขออยู่นั่นแหละตามไปอย่างนี้แหละจะอยู่ที่ไหนก็จะตามไปเนี่ยนะตามไปรู้ตามไป
สมดับระทมด้วยพระธรรม